มีเงินเว้าอีหยังกระถึก ลองบ่มีเบิ่งติล่ะนะแค่หายใจยังผิดเลยแม่นบ่พี่น้อง
แมนครับอ้าย
เออเวลาเขามีตังเว้าอีหยังกระถึกเบิดนั่นแหละผู้นะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้ใดก็ถึกเบิดตามค่อยเบิดเพราะเงินเบิดเท่านั้นแหละ แค่หายใจยังผิดเลยแม่นบ่
แมนครับอ้าย
เอารถเขามามานี่ X-Series สี่ประตูโฉมปี สองพันสิบเก้า เดิมๆจากศูนย์ฟรีดาวน์กับค่างวด เจ็ดพัน บาทไปชม โอ้โห สวยๆกริบๆสวยๆกริบๆเดิมๆขาวๆเนียนๆเดี๋ยวนะครับตัวกัน <laughs> สวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีไม่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับชม แปดหมื่นหกพัน โลเกียร์หกสปีดแอร์เย็นเฉียบ ยนต์จนขนลุก
อ่าคนยังไง
ขนขนแข้งขนขาเลยแหละ
เป็นยังไง
ปวดเยี่ยว <laughs> มึงก็ยังวนมาถามมุกเก่า
เอากระส่งมาแล้วก็สีเรียนไหนเนาะ คอยให้มันแทงมาขยันเหลนอยู่แล้ว
แปดหมื่นกิโลเมตร
ครับ
นะสวยๆกริบๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมครับ บ่เสี่ยวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่ไฟใหม่ครับ นะงามๆไปเบิ่งรอบคัน นะ กิบกิบ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมบ่เสี่ยวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่คอหักบ่ไฟไหน <laughs> มาลงไลนงไลเนอร์สวยงามบ่เคยบรรทุกของหนักครับ X-Series โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นฉลามบกคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ระหว่างเคลือบปีกับฉลามบกนะครับ อ่า สวยสุดๆเลยจ้า นะ เม็ดอุงเม็ดอาร์คเดิม นะ หอมละมุนนะ <laughs> ล้อเดิมๆอยากได้แม็กไหมอย่างไหมเดี๋ยวเสียมเปลี่ยนให้ล้อแม็กสามารถเลือกลายได้นะที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน ซี อี ยี่แปด อาร์ อี สามศูนย์ จ้ะ โอ้โหกิบกิบเดิมเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ค โอ้รถขายกับเขาแล่นผ่านมาคือหอมเลยวะ <laughs> หิวเข่าได้ก่อย
หิวเข่าเลย เออ
หิวเข่าเลย ประตูประตูเดิมหมดจ้ะนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบ โอเคเลยโคตรเดิมเลย ผู้ใดมักแบบไอ้เสมขอแบบซี่ประตูบ่ต้องแต่งหลายนะแต่งหลายเดี๋ยวแม่ย้ายแล้วชิดาแล้วชิจมเห็นบ่เออเอาเสียงเดิมๆเด้อทอแซดๆเบิ้ลตัดแล้วหนวกหูเราสิบ่ซื้อรถให้
แมนครับอ้าย
พอเราซื้อเสร็จข่อยเชื่อไปแต่งเองดอก <laughs> เห็นนะ
แมนแมนแมนอ้าย
เอออ้าวจัดในทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมค้าขายรถมอเตอร์ไซค์กับเขาไว้ข้างหลังนี่ก็ได้คือจะเมื่อกี้นี่
พุ่มพวง
เออพุ่มพ่วงได้เบิดครับนะเผาทุงเผาทานนะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอาชีพนะได้เบิดแบกหาม จับกุงจับกัง พนักงานเรือประมงประมงนะดำหน้าวานกานะดำน้ำนะได้เบิดครับพี่น้องทุกอาชีพบัตรประชาชนไปเดียว ไปเบิ้งห้องเครื่องกัน สวยๆเลยรถระบบปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส หน้าเดิมค้านเดิมจ้ะ ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตยังไม่ถอดสักตัวสติ๊กเกอร์มอกอยูครบครับ โอ้สวยงามจิบๆเลย นะอ่ะ ฟรีดาวน์กับค่างวดเริ่มต้น เจ็ดพัน ปีแรก ปีที่สองผ่อน หนึ่งหมื่น บาทจ้ะ วิธีการจอง แอดไลน์มาที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้าย เดี๋ยวเลี้ยงให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงนาอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน จันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง X-Series เดิมๆ จากศูนย์น็อตไม่ขยับขับเดิมๆ สบายใจที่สุดกับค่างวด เจ็ดพัน บาท ว่าไงวัยรุ่น